ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมชายทะเลแห่งหนึ่ง ซึ่งแวดล้อมไปด้วยวิวทิวทัศน์ที่งดงามของชายหาดที่ขาวสะอาด เกลียวคลื่นจากท้องทะเลสีครามสดใส ทิวมะพร้าวสูงตระหง่าน และสายลมเย็นที่โบกสะบัดพัดพาเอากลิ่นหอม อันเป็นเอกลักษณ์ของท้องทะเลเข้าสู่ชายฝั่ง ชาวบ้านที่นี่ดำรงชีวิตอย่างสงบสุขและเรียบง่าย รักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเลมาช้านาน ที่นี่มีชายหนุ่มชาวประมงคนหนึ่ง ชื่อแสงศร เขาเกิดและเติบโตที่นี่ ทำให้เขารู้สึกผูกพันกับท้องทะเลมาก ชาวบ้านที่นี่รักและเอ็นดูแสงศรมาก เขาเป็นคนอัธยาศัยดี ร่าเริงแจ่มใส เป็นคนดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อชาวบ้านขอความช่วยเหลือเรื่องอะไร ชายหนุ่มก็ยินดีช่วยมาโดยตลอด คืนหนึ่ง ชายหนุ่มก็ฝันประหลาดว่า เขาได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่เคยไป ที่แห่งนั้นสวยงามแปลกตามาก และดูราวกับอยู่ใต้ท้องทะเล เขาเห็นสัตว์น้ำชนิดต่างๆ ว่ายไปมารอบตัวเขา แต่ทันทีที่ชายหนุ่มจะเอื้อมมือไปจับ เขาก็สะดุ้งตื่นจากฝันทันที แสงศรเหลียวมองไปรอบๆห้อง แสงอาทิตย์อ่อนๆ เริ่มส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ได้เวลาที่เขาต้องตื่นและออกไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติแล้ว ในช่วงสาย ขณะที่แสงศรกำลังจะออกเรือไปหาปลา เขาก็พบเด็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังกลั่นแกล้งเต่าทะเลตัวใหญ่ที่ขึ้นมาบนบก ชายหนุ่มจึงรีบตะโกนห้าม เฮ้ย พวกเด็กๆ ทำอะไรกันน่ะ อย่าแกล้งมันแบบนั้นสิ บาปนะรู้ไหม ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ มันก็เป็นแค่เต่าทะเลธรรมดา พูดอะไรอย่างนั้น เต่าก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจและความรู้สึกนะ พี่ขอร้อง ปล่อยมันไปเถอะ ก็ได้ครับ ชายหนุ่มลูบกระดองเต่าทะเลตัวนั้นด้วยความเมตตา โชคดีที่เด็กๆยังไม่ทำร้ายมันมากนัก ไม่เป็นไรนะเจ้าเต่า ข้าขอโทษแทนเด็กๆด้วยนะ มา ข้าจะช่วยเจ้ากลับลงทะเลเอง แสงศรจึงค่อยๆพยายามเข็นเต่าทะเลตัวใหญ่ไปยังทะเล จนช่วยมันลงไปสู่ทะเลได้สำเร็จ มันหันกลับมามองเขาเล็กน้อย ราวกับจะบอกว่าขอบคุณ และมันก็ว่ายน้ำจากไป จากนั้นชายหนุ่มก็ปลดเชือกที่ผูกเรือประมงไว้กับหลัก และกระโดดขึ้นไปบนเรืออย่างชำนาญ ปล่อยให้เกลียวคลื่นพาเรือของเขาแล่นออกสู่ท้องทะเลเพื่อหาปลาและจับสัตว์น้ำชนิดอื่นๆ เช่น กุ้ง หอย และปลาหมึก วันนี้ท้องฟ้าดูแจ่มใส ปราศจากเมฆ เขาจึงมั่นใจว่าคงจะหาปลาได้มากเป็นแน่ แสงศรเหวี่ยงแหลงไปในทะเล ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นเต่าทะเลตัวหนึ่งว่ายเข้ามาใกล้เรือ มันน่าจะเป็นเต่าทะเลตัวเดียวกันกับที่เขาช่วยชีวิตเอาไว้ อ้าว เจ้าเต่ากลับมาทำไมหรือ เต่าตัวนั้นมองเขาราวกับจะบอกอะไรสักอย่าง แต่แล้วมันก็ดำลงไปใต้น้ำ ชายหนุ่มจึงลากแหของเขาขึ้นมาบนเรือ ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าที่สดใสก็แปรเปลี่ยนเป็นดำทะมึนอย่างกระทันหัน ฟ้าร้องคำรามครืนครั่น น่ากลัว เกลียวคลื่นซัดสาดรุนแรงขึ้น ราวกับกำลังจะมีพายุ แสงศรมองไปรอบๆตัวอย่างไม่เชื่อสายตา ก่อนออกจากฝั่งมา เขามั่นใจว่าวันนี้จะไม่มีพายุแน่นอน แต่ทำไมกลับเป็นเช่นนี้ ชายหนุ่มจึงรีบนำเรือเข้าฝั่ง พยายามจะพายเรืออย่างเต็มกำลัง แต่แล้วก็เกิดพายุโหมกระหน่ำ คลื่นสูงโถมเข้าซัดเรือประมงของเขาจนพลิกคว่ำ ร่างของชายหนุ่มจมลงสู่ท้องทะเล แต่เขาว่ายน้ำเป็น จึงพยายามว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่เกลียวคลื่นใต้ทะเลกลับดึงร่างของเขาให้จมลงเรื่อยๆ แสงศรรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะขาดอากาศหายใจ ทันใดนั้น เขาก็เห็นเต่าทะเลว่ายน้ำมาหาเขา มันพยายามช้อนร่างของแสงศรขึ้นไปบนหลังของมัน ก่อนที่ชายหนุ่มจะหมดสติไป แสงศรสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้อยู่บนเรือประมง หรือบนชายหาดที่ไหนสักแห่ง แต่เขากลับนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆขนาดใหญ่ ในห้องที่ตกแต่งอย่างงดงามวิจิตรการตา ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ประดับประดาด้วยทองคำ เพชรนิลจินดาและไข่มุก ผนังประดับด้วยเปลือกหอยหลากสี แม้แต่ม่านก็ทำจากไข่มุกร้อยเรียงลดหลั่นสวยงาม อะไรกันนี่ ข้าอยู่ที่ไหน จำได้ว่าพายุซัดข้าตกจากเรือประมงนี่ ไม่นานนัก ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ก่อนจะมีสตรีที่งดงาม แต่งกายด้วยชุดไทย คล้ายข้ารับใช้ในวัง ถือถาดอาหารเข้ามาในห้อง ตื่นแล้วหรือคะ องค์หญิงสั่งให้ข้านำอาหารมาให้ท่านค่ะ อีกสักครู่ องค์หญิงจะมาพบท่าน อะไรนะครับ เอ่อ ขอโทษนะครับ ที่นี่ที่ไหนกัน สาวใช้ผู้นั้น วางถาดอาหารไว้บนโต๊ะข้างเตียง แต่กลับไม่ตอบคำถามใดๆ เธอก้มหัวลงเล็กน้อย เป็นการทำความเคารพ ก่อนจะเดินออกไปจากห้อง ทิ้งให้แสงศรจมอยู่กับความสงสัย แต่เขาก็ตัดสินใจกินอาหารบนโต๊ะจนหมดด้วยความหิว ต่อมาเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนใกล้เข้ามา และผู้ที่เปิดประตูก้าวเข้ามาในห้อง ก็ทำให้ชายหนุ่มถึงกับตกตะลึง เธอผู้นี้เป็นสตรีที่งดงามมาก ราวกับเทพธิดาบนสวงสวรรค์ ผิวพรรณขาวผ่องดุจไข่มุก ดวงหน้าเรียว ผมดำขลับ ในตาสีฟ้าเข้ม ราวท้องทะเล ริมฝีปากแดงระเรื่อ เธอแต่งกายด้วยชุดไทยสีฟ้าสด สวมเครื่องประดับเลอค่าทั้งร่าง แสงสอนเดาว่า เธอผู้นี้น่าจะเป็น องค์หญิงที่สาวใช้พูดถึง และใกล้เท้าของเธอก็มีเต่าทะเลตัวใหญ่ เหมือนกับตัวที่เขาช่วยชีวิตไว้คลานตามมาด้วย สวัสดีจ้าแสงสอน ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรใต้ท้องทะเล ข้าคือองค์หญิงมุกดา เป็นผู้ปกครองที่นี่ อะ เออ สวัสดีครับ ชายหนุ่มทำตัวทำใจไม่ถูก ไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไรดี จนเจ้าเต่าที่อยู่เคียงข้างองค์หญิงพูดขึ้น สวัสดีแสงสอน เจอกันอีกแล้วนะ จำข้าได้ไหม ชายหนุ่มสะดุ้งโหยงที่เห็นเต่าทะเลพูดได้ ไม่ต้องตกใจ ข้าเอง เต่าทะเลที่เจ้าช่วยชีวิตจากการถูกเด็กๆแกล้งยังไงล่ะ อ๋อ จำได้สิ องค์หญิงมุกดา หัวเราะเบาๆ ก่อนจะเดินเข้ามานั่งข้างๆแสงสอน ขอบใจมากนะจ๊ะ ที่ช่วยเต่าตัวนี้ไว้ มันชื่อวัด เป็นบริวารคนสนิทของข้าเองจ้ะ ใช่ใช่ เรียกข้าว่าวัดได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ มันโบกขาหน้าอย่างอารมณ์ดี ข้าชื่อแสงสอนครับ ที่นี่คือโลกใต้ท้องทะเลหรือครับ แล้วพาข้ามาที่นี่ทำไมหรือครับ ข้าอยากตอบแทนเจ้าที่ช่วยวัดไว้นะจ๊ะ เลยอยากให้เจ้ามาเที่ยวพักผ่อนที่นี่สักพัก แต่เมื่อใดก็ตามที่เจ้าอยากกลับบ้าน ข้าจะให้วัดพาไปส่ง ขอบคุณครับ แต่ก่อนอื่น ข้าขอบอกกฎและข้อห้ามของที่นี่ให้เจ้าฟังก่อนนะ ห้ามเจ้าเปิดห้องต่างๆในวังโดยพลการ และห้ามออกนอกวังตามลำพัง โดยไม่มีข้าอย่างเด็ดขาด เข้าใจไหมจ๊ะ ครับ องค์หญิง จากนั้น องค์หญิงและสมุนเอกของเธอ ก็พาชายหนุ่มเดินเที่ยวไปรอบๆวัง ข้าราชบริพารและทุกคนในวังก็ให้การต้อนรับเขาอย่างดีและอบอุ่น สมเป็นแขกขององค์หญิง เขามองทัศนียภาพรอบๆอย่างตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะบริเวณรอบๆวังที่มีสัตว์น้ำหลากหลายชนิด ทั้งปลาเสือ ปลากระตูน ปลานกแก้ว และอีกหลายชนิด แหวกว่ายไปมาราวกับพวกมันบินอยู่ในอากาศ ไม่ใช่ว่ายน้ำอยู่ในใต้ท้องทะเล บนพื้นทรายก็มีหอยชนิดต่างๆ ปู กุ้ง และปะการังหลากสี ราวกับสวนสวรรค์แห่งท้องทะเล เขาแปลกใจมากที่ตัวเองยังคงหายใจได้ตามปกติ ทั้งที่อยู่ใต้น้ำ ไม่ต้องห่วงหรอกจ้า ที่นี่ข้าใช้อิทธิฤทธิ์บันดาลให้เจ้ายังหายใจได้เป็นปกติ ไม่ต่างจากการอยู่บนโลกมนุษย์ อย่ากังวลไปเลย จากนั้นองค์หญิงมุกดาก็ผิวปากเรียกพาหนะคู่กายของเธอออกมา มันก็คือปลากระเบนราหูขนาดยักษ์นั่นเอง องค์หญิงพาแสงสอนขึ้นไปนั่งบนหลังปลากระเบนตัวนั้น และบอกว่าจะพาเขาไปเที่ยวยังที่ต่างๆ มาสิจ๊ะ ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยว ที่นี่มีสถานที่หลายแห่งที่สวยมากๆเลยล่ะ และกระเบนยักษ์ก็เคลื่อนตัวแหวกว่ายไปในท้องทะเล ครีบกว้างของมันราวกับกระพือปีกบินไปบนท้องฟ้า ชายหนุ่มตื่นตาตื่นใจกับโลกใต้ท้องทะเลที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน องค์หญิงมุกดาพาเขาไปเยี่ยมชมซากเรือโบราณ อุโมงค์ใต้ทะเล สวนปะการัง และที่อื่นๆ สองหนุ่มสาวสนุกสนาน เพลิดเพลินจนลืมเวลา แสงสอนรู้สึกสนิทสนมและผูกพันกับองค์หญิงอย่างรวดเร็ว ขากลับ ขณะที่ทั้งสองนั่งบนหลังกระเบนยักษ์ ชายหนุ่มก็เล่าเรื่องราวบนโลกมนุษย์ให้องค์หญิงฟังด้วย จนกระทั่งกลับมาถึงวังบาดาล ขอบคุณนะครับองค์หญิง ข้าสนุกมากเลย ไม่เป็นไรจ้ะ เจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ อีกสักพัก ข้าจะให้คนยกอาหารไปให้นะ ครับ เมื่อชายหนุ่มกลับเข้าห้องไปแล้ว องค์หญิงมุกดาก็กลับไปที่ห้องของตนเองเช่นกัน โดยมีเต่าวัดคลานตามเธอไปด้วย สมุนเอกมองดูผู้เป็นนายก็เอ่ยถาม องค์หญิงขอรับ ตั้งแต่ข้าเกิดมารับใช้องค์หญิงนานนับร้อยปี ไม่เคยเห็นองค์หญิงมีความสุขเช่นวันนี้มาก่อนเลย องค์หญิงผู้งดงาม ยิ้มให้สมุนเอกของเธอ เจ้าดูข้าออกเสมอเลยนะวัด เต่าทะเลหัวเราะ และมันก็หยุดเฝ้าอยู่หน้าห้อง ในขณะที่นายของมันกลับเข้าห้องไป เมื่อองค์หญิงมุกดาอยู่ตามลำพัง ขาที่งดงามของเธอก็กลายเป็นหางปลาที่มีเกล็ดสีทองเรืองรอง เธอจ้องมองในกระจกบานใหญ่อย่างครุ่นคิด เพราะตัวเธอเองเป็นเงือก และเป็นเจ้าหญิงผู้ครองโลกใต้บาดาลทางฝั่งทะเลอันดามันแห่งนี้ แต่แสงสอนเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากเธออย่างสิ้นเชิง เธอมีชีวิตที่เป็นอมตะ ในขณะที่เขาอยู่ได้ไม่ถึงร้อยปี องค์หญิงมุกดา เปิดลิ้นชัก และนำกล่องไม้โบราณขนาดเล็กออกมา มือเรียวของเธอลูบกล่องเบาๆ พลางรำพึงกับตัวเอง ขออย่าให้ถึงเวลาที่ต้องใช้มันเลยนะ วันเวลาผ่านไป ชายหนุ่มก็ใช้เวลาอยู่ในโลกใต้บาดาลกับองค์หญิงผู้เลอโฉมอย่างมีความสุข ทั้งสองเริ่มผูกพันมากขึ้นจนก่อเกิดเป็นความรัก แต่ก็ยังไม่มีฝ่ายไหนบอกความในใจออกมาก่อน มีแต่เต่าวัดเท่านั้นที่เริ่มเข้าใจความรู้สึกของทั้งสอง และเริ่มเป็นกังวล เพราะดูเหมือนนายของมันจะยังไม่ยอมเปิดเผยเรื่องบางอย่างกับชายหนุ่ม ถ้าแสงสอนรู้ความจริง เขาจะรับได้ไหม นี่คือสิ่งที่มันหนักใจ จนเมื่อเต่าวัดได้มีโอกาสพูดคุยกับชายหนุ่มตามลำพัง มันจึงถามเขาว่า เป็นยังไงบ้าง เจ้าชอบที่นี่ไหม ชอบสิ ชอบมากเลยล่ะ ขอบใจมากนะ ที่วันนั้นเจ้าช่วยข้าไว้ ไม่อย่างนั้นข้าคงไม่มีโอกาสมาพบองค์หญิงและมาเที่ยวที่นี่ ไม่เป็นไร เออ เจ้าคิดถึงบ้านไหม คำถามนี้ทำให้แสงสอนถึงกับนิ่งงัน เขาลืมไปเลยว่ามีบ้านที่โลกมนุษย์ มีหมู่บ้านที่สงบสุข อันเป็นบ้านเกิดที่แสนอบอุ่นของเขา แต่ถึงอย่างไร เขาก็ยังอยากอยู่ที่นี่ต่อ เพราะเขาไม่มีญาติให้ต้องกังวลกับการหายไปของเขา คิดถึงสิวัตแต่ข้ายังอยากอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพัก เต่าทะเลที่มีอายุนับร้อยปี มองชายหนุ่ม ราวกับผู้สูงอายุที่มองเด็กหนุ่มคราวหลาน มันกังวลกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่สามารถบอกหรือห้ามการตัดสินใจของชายหนุ่มและองค์หญิงได้ วันหนึ่ง เจ้าหญิงมุกดาก็ตั้งใจพาแสงสอนไปเที่ยวนอกวังอีก และพวกเขาก็ขี่ปลากระเบนราหูออกไปเช่นเดิม แต่ครั้งนี้ไปไกลจากวังมากขึ้นกว่าเดิม ชายหนุ่มเพลิดเพลินกับสายน้ำเย็นที่ห่อหุ้มรอบตัวเขา และมองดูฝูงปลาสีสันสดใสที่แหวกว่ายไปมา วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปดูปลาโลมา อยากไปไหมจ๊ะ เจ้าเล่นกับพวกมันได้ด้วยนะ จริงหรือครับ แน่นอนครับ ข้าอยากดูโลมามากเลย องค์หญิงยิ้มให้เขา และมุ่งตรงไปยังท้องทะเลที่ห่างไกล ใกล้เกาะแห่งหนึ่ง ไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึง ทะเลแห่งหนึ่ง ที่นี่เป็นสีเขียวมรกต แตกต่างจากบริเวณรอบๆวัง เมื่อองค์หญิงผิวปากสามครั้ง ฝูงปลาโลมาก็แหวกว่ายเข้ามาหาพวกเขาอย่างตื่นเต้น ราวกับพวกมันดีใจ แหวกว่ายไปมารอบๆ และยอมให้แสงศรแตะต้องตัวมัน องค์หญิงจับมือชายหนุ่ม พาเขาแหวกว่ายไปในท้องทะเล ที่รายล้อมด้วยฝูงโลมาแสนซนที่น่ารัก บางตัวก็ให้ชายหนุ่มเกาะหลังมัน และว่ายทะยานเที่ยวเล่นอย่างสนุกสนาน แสงศรมีความสุขมาก และหัวเราะเสียงดัง ราวกับเขาได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง <laughs> เจ้าโลมา ขี้เล่นซุกซนเสียจริง ในขณะที่ทั้งสองกำลังสนุกสนานอยู่นั้น อยู่ๆ เงาดำของสัตว์บางอย่าง ก็กำลังมุ่งตรงมาหาพวกเขาอย่างเงียบๆ แต่โลมาตัวหนึ่งในฝูงรู้ตัวก่อน จึงรีบส่งเสียงแหลมสูง เตือนองค์หญิงและพรรคพวก องค์หญิงมุกดาได้ยินก็ตกใจ และรู้ความหมายในทันที แสงศร กลับมานี่เร็ว ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ฝูงโลมาก็รีบว่ายมารวมตัวกัน เพื่อป้องกันองค์หญิงทันที ฉลามขนาดใหญ่ว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว มุ่งตรงมาที่องค์หญิง แต่ฝูงโลมาก็พยายามต่อสู้และหลอกล่อให้ฉลามไปทางอื่น แสงศรตกใจกับภาพที่เห็น เขาไม่เคยเห็นฉลามที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เขาจึงรีบว่ายน้ำมาปกป้ององค์หญิงทันที ฉลามฝ่าฝูงโลมาเข้ามาหาองค์หญิงที่อยู่บนหลังปลากระเบนราหู มันอ้าปากกว้างจนเห็นฟันคมกริบน่ากลัว แต่แสงศรก็พุ่งตัวมาบังเธอไว้ทัน มันจึงกัดลงบนแขนซ้ายของเขา ไม่ องค์หญิงตะโกนสุดเสียง บรรดาฝูงโลมาและสัตว์น้ำอื่นๆ จึงพุ่งตัวเข้ามารุมกัดฉลามยักษ์เพื่อช่วยชายหนุ่ม ทันทีที่มันยอมปล่อยเขา องค์หญิงมุกดาก็รีบสั่งให้กระเบนพุ่งตัวทะยานหนีออกจากตรงนั้นทันที ในขณะที่ฝูงโลมาและสัตว์น้ำพยายามต้านฉลามเต็มกำลัง แสงศรหมดสติอยู่บนหลังกระเบนราหู เขาเสียเลือดมาก องค์หญิงจึงต้องรีบพาเขากลับวังให้ทันเวลา ไม่นะแสงศร เจ้าจะตายไม่ได้ อดทนไว้นะ เมื่อมาถึงวัง ข้ารับใช้ก็รีบอุ้มแสงศรไปที่ห้อง องค์หญิงมุกดารีบสั่งให้เตรียมแก้วน้ำใบหนึ่ง เธอถือแก้วน้ำไว้ใต้คาง แล้วร้องไห้ออกมา ปล่อยให้หยดน้ำตาของเธอไหลลงในแก้ว ก่อนจะเอาไปหยดลงบนแผลฉกรรจ์จากฟันฉลามบนแขนของชายหนุ่ม และแล้วความมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น แผลนั้นสมานสนิททันที ไม่เหลือแม้รอยแผลเป็น เต่าวัดเงยหน้าขึ้นมององค์หญิงด้วยความตกใจ องค์หญิง ท่านยอมสละน้ำตาวิเศษเพื่อชายคนนี้เลยหรือครับ ใช่ ข้าไม่อยากให้เขาตาย เต่าวัดรู้ดีว่าน้ำตาของนางพญาเงือกเป็นของวิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกอย่าง การที่พระองค์ยอมสละน้ำตาเพื่อแสงสอน แสดงว่าพระองค์รักชายผู้นี้มาก ตอนนี้แสงสอนยังคงนอนหมดสติบนเตียง เพราะเสียเลือดมาก ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าเขาจะฟื้น องค์หญิงมุกดาจึงเฝ้าไข้และดูแลเขาด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิด เวลาผ่านไป ในที่สุดชายหนุ่มก็ฟื้น ภาพแรกที่เขาเห็น คือใบหน้าอันงดงามแต่หมองเศร้าขององค์หญิงมุกดาที่เฝ้าดูแลเขาไม่ห่าง โอ้ ฟื้นแล้วเหรอ เจ้าเป็นยังไงบ้าง ท่านปลอดภัยใช่ไหมครับ องค์หญิง อย่าห่วงเลย ข้าไม่เป็นอะไร แต่เจ้าสิ ที่ปกป้องข้าจนเกือบตาย องค์หญิงมุกดาโผล่เข้ากอดแสงสอนแน่น ทั้งสองแน่ใจแล้วว่า ต่างก็มีความรักให้แก่กันและกัน จนไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป ชายหนุ่มลูบหัวองค์หญิงเบาๆ อย่าร้องไห้เลยครับ ข้ารักท่าน องค์หญิงมุกดา ข้าก็รักเจ้าเช่นกัน ทั้งสองกอดกันแน่น โดยมีเต่าวัดมองทั้งสองด้วยความตื้นตัน แต่แล้ววันเวลาแห่งการจากลาก็มาถึง แสงสอนตระหนักรู้ว่าเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา และอยากกลับบ้าน แม้ว่าอีกใจหนึ่งจะอยากอยู่กับองค์หญิงไปตลอดชีวิต ข้าขอโทษครับ ข้าคิดถึงบ้าน คงต้องถึงเวลาที่ข้าต้องกลับแล้วครับ ตลอดเวลาที่ข้าอยู่กับท่าน ข้ามีความสุขมาก ข้าจะไม่ลืมท่านเลยครับ องค์หญิงมุกดาได้ฟังแสงสอนก็รู้สึกเศร้า แต่เธอก็ไม่อยากรั้งเขาไว้ เธอจึงเดินกลับไปที่ห้อง และนำกล่องไม้โบราณใบเล็กๆออกมาให้ชายหนุ่ม โชคดีนะ ดูแลตัวเองด้วย ข้าจะให้วัดไปส่ง ข้าขอมอบกล่องใบนี้ให้เจ้า แต่อย่าเปิดมัน จนกว่าเจ้าจะกลับถึงบ้าน ขอบคุณครับ ลาก่อนครับองค์หญิง ทั้งสองสบตากันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจากลา และชายหนุ่มก็ขี่หลังเต่าวัดแหวกว่ายกลับไปยังบ้านของเขา ในที่สุดเต่าวัดก็พาเขามาส่งที่ชายหาดบ้านเกิดของแสงศร เอาล่ะ ถึงบ้านแล้ว ข้าส่งเจ้าได้แค่นี้นะ ขอให้โชคดี ขอบคุณมาก หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ เต่าวัดยิ้มเศร้า และคลานกลับลงทะเลไป แต่เมื่อชายหนุ่มจะเดินกลับไปยังบ้านของเขา ก็ต้องตกใจจนแทบสิ้นสติ หมู่บ้านที่เขาเคยอยู่ กลายเป็นที่รกร้าง ไม่มีใครอาศัยอยู่ เขาเหลียวมองไปรอบๆ ทุกอย่างดูไม่คุ้นตา และเปลี่ยนไปหมด เขาจึงรีบเปิดกล่องไม้ออกทันที อะไรกันนี่ เกิดอะไรขึ้น ทันทีที่เปิดกล่องไม้ออก เขาก็เห็นกระจกเล็กๆ ที่สะท้อนภาพของตัวเขาเอง แต่เพียงพริบตาเดียว ภาพของตัวเขาที่อยู่ในวัยหนุ่ม ก็แก่ชราลงจนกลายเป็นผู้เฒ่า ภายในมีกระดาษใบเล็ก ที่เขียนด้วยลายมือขององค์หญิงว่า ข้าขอโทษนะแสงศร ที่ต้องปิดบังเรื่องนี้มาตลอด ที่จริง ข้าอยากให้เจ้าอยู่กับข้าตลอดไป แต่เวลาหนึ่งวันในโลกใต้บาดาล เท่ากับสิบปีในโลกมนุษย์ เมื่อเจ้าตัดสินใจที่จะกลับมาบนโลกมนุษย์ ข้าก็จำเป็นต้องปรับเวลาและร่างกายเจ้าให้เท่ากับบนโลกมนุษย์ แต่ข้ารักเจ้าเสมอ จากมุกดา แสงศรทรุดตัวลงร้องไห้ แม้เขาจะตัดสินใจผิดที่กลับมา แต่เขาก็ยังคงรักองค์หญิงมุกดาเสมอ ตอนนี้มันสายเกินไปเสียแล้ว และเขาก็สิ้นใจณริมชายหาดบ้านเกิดของเขา จากอายุและสังขารที่ร่วงโรย ผ่านกาลเวลาหนึ่งร้อยปี เหลือไว้เพียงความรักและความทรงจำอันงดงาม ที่เขาเคยมีกับองค์หญิง ผู้ครองโลกใต้บาดาล จบบริบูรณ์